คลิปนี้จะมาสอนปรับรอบพัดลม ของคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กกันนะครับผม จึง ก็ ไปได้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มา ไอ้จัดพวกการ์ดจอตระกูลเนี่ยตระกูลเจ็ดสิบทั้งหลายแหละเนี่ยมันจะ พัดลมจะไม่หมุนเมื่อเวลาเราเปิดเครื่องมันจะหมุนเฉพาะตอนที่รอบมันทำงานถึงอุณหภูมิที่กำหนดนะครับประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใครขี้เกียจยุ่งยากไปปรับในพวก BIOS ต่างๆนะก็มาปรับที่โปรแกรมกันได้เลยง่ายๆนะครับ ปรับพัดลมได้ทุกตัวนะครับที่ลิงก์คอมเมนต์บอร์ดก่อนอื่นไปดาวน์โหลดก่อนนะฮะ ลิงก์นี้เอาไว้ที่ด้านล่างคลิป description นะครับ กดไปที่ดาวน์โหลด Open Hardware Monitor ตัวนี้เลย แล้วกดดาวน์โหลด now นะ อ่าอันนี้ผมจะเอาไว้ตรงหน้า desktop ให้ดูนะครับเอาไว้ ตำแหน่งไหนก็ได้ใน คอมของเรานะฮะ อ่าโหลดมาแล้วคือโปรแกรมนี้ คลิกขวา แตกไฟล์ออกมาได้เลยครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถกดติดตั้ง ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องติดตั้งหมายถึงว่าเปิดใช้งานได้เลยนะกดเข้าไปในโฟลเดอร์ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะ แนะนำเอาไว้ในตำแหน่ง ที่เซฟนะครับอันนี้ผมจะย้ายไปได้ดีแล้วกัน โอ้แดงเถือกเลย โปรแกรม เอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป send shortcut ไปเดสก์ท็อปนะครับ อ่าแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยครับดับเบิลคลิกขึ้นไป หน้าต่างก็จะแบบนี้ครับบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยตั้งแต่โวลต์วัตต์อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ speed พัดลมเท่าไหร่นะ อันนี้ผมจะ แนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้น ถ้าเรามาตรงที่ เมนูก่อนนะครับ เมนูวิว ให้เรากดโชว์ โชว์ gadget นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ gadget มันยังไม่มีเซนเซอร์เพราะเรายังไม่ได้เอาเซนเซอร์ออกมานะ ไอในส่วนของ gadget เนี่ย สามารถปรับตัวหนังสือได้คลิกขวาแล้วก็กดไปที่ font size ฮะ large ก็คือใหญ่ very large คือใหญ่มากนะครับ small คือเล็ก อันนี้ผมเอาปรับเป็นใหญ่มากให้ดู ประมาณนี้ นี้ผมต้องการเอา พัดลมของ อุณหภูมิของการ์ดจอออกมา เลื่อนลงมาครับ อันนี้จะเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ผมจะเลื่อนลงมาตรงที่อุณหภูมินะครับ ก็คือ จี พี ยู Core Temperature ตอนนี้คือ ห้าสิบเก้า องศานะ ก็อุณหภูมิ ห้าสิบเก้า โดยที่พัดลมไม่หมุนเลยครับ เป็นศูนย์ อาร์ พี เอ็ม คลิกขวา Show in Gadget อ่าการ์ดจอก็จะมาโชว์ตรงนี้ละ เราจะให้แสดงชื่อหรือไม่แสดงชื่อก็ได้นะครับ โดยคลิกขวาแล้วก็กด Hardware Name ถ้าติ๊กออกก็จะไม่มีชื่อครับ ก็จะมีแค่ว่าแค่ จี พี ยู เฉยๆผมจะเอาชื่อมาด้วยนะฮะ ชื่อสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงหัวข้อนี้นะ ถ้าเราดับเบิลคลิก แล้วคลิกขวาแล้วก็ rename นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ชื่อมันยาวไปก็จะลบออกนิดนึง อ่า ตรง gadget ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อตามที่เราตั้งนะครับ ทีนี้จะเอา ซี พี ยู อุณหภูมิ ซี พี ยู ออกมาด้วยนะครับ ไปที่ตรงนี้นะ อันนี้เขาวัดเป็น core นะครับ ถ้าเป็น ซี พี ยู อุณหภูมิรวมก็เอาเรียกเป็นอันสุดท้ายแล้วกัน ซี พี ยู Package นะฮะ คลิกขวาไป โชว์ Gadget ไปนะครับ อ่า ก็จะขึ้นชื่อ ซี พี ยู มาด้วยนะ แล้วก็โชว์อุณหภูมิ ทีนี้จะปรับรอบพัดลมของ จี พี ยู เลยแล้วกัน ตอนนี้มันวิ่งอัตโนมัติครับ วิ่งต่ำมาก แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ องศา ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ อุณหภูมิ หกสิบ องศาครับ ยังไม่รันเกมไม่ไม่รันอะไรเลย แล้วก็วิ่งแค่ เจ็ดร้อย อาร์ พี เอ็ม ให้เราคลิกขวาที่ จี พี ยู Fan Control นะครับ เราไปตรงที่ Control ครับ ไปที่ Manual แล้วก็ปรับตามระดับเราของเราได้เลยนะ ถ้าไม่เล่นเกมถ้าปกติผมก็จะปรับสักประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตตรงนี้นะฮะ วิ่งขึ้นเลย อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆครับ จาก ห้าสิบเจ็ด องศานะ เห็นไหม ห้าสิบหกละพัดลมจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ ซึ่งเป็นกำลังดีเลย จะไม่เสียงดังรบกวนนะครับ ถ้าปรับรอบ สองพัน อาร์ พี เอ็ม ขึ้นไป จะเริ่มมีเสียงดังแล้วนะครับ พันสามถึงพันห้าถือว่า โอเคมาเจาะนะ ทีนี้ต้องการ ถ้าผมจะต้องการโชว์ อาร์ พี เอ็ม ก็โชว์ได้เหมือนกันฮะ แล้วก็มาติ๊กตรงที่ อาร์ พี เอ็ม ครับ คลิกขวา แล้วก็โชว์ in gadget เห็นไหมครับ ตรง อาร์ พี เอ็ม ก็คือรอบพัดลมอ่ะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้จะโชว์อ่า เดี๋ยวนะเขาเรียกว่า จะปรับรอบพัดลมของตัวเครื่อง อย่างเราเอาพัดลมใส่เข้าไปพัดลม ซี พี ยู พัดลมอ่าเคสหน้าหลัง ได้หมดเลย ก็จะเห็นจากตัวพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อาร์ พี เอ็ม ที่มันวิ่งอยู่เป็น auto ก็จะเป็นแฟนสองตัวนี้นะ แล้วก็ปรับ control ครับ ผมจะลองปรับสุดให้ดูนะร้อยครับ ตัวเลขพวกนี้มันก็จะวิ่งขึ้นไปหมดเลย manual ร้อย manual ร้อยครับ ตอนนี้คือพัดลมผมเริ่มเสียงดังกันมากละ สองพัน อาร์ พี เอ็ม ครับ เสียงดังละเห็นไหมเนี่ย สองพัน อาร์ พี เอ็ม เสียงพัดลมนี่สั่นเลยฮะ ใครที่ขุดบิตคอยน์นะ ก็ปรับงี้ได้ มันก็จะปรับสุด ตามรอบที่มันสามารถปรับได้นะครับ ของพัดลมนะพัดลมเคสอันนี้ก็ปรับได้ถึงแค่พันแปด อันนี้ยังไม่ร้อยเลย ร้อย นะโอเค เย็นครับ ลดลงเรื่อยๆเลย ปรับพัดลมของ ซี พี ยู กับพัดลมเคสโดยรวมนะ พัดลมการ์ดจอเท่าเดิม แต่อุณหภูมิลดลงด้วย เพราะว่ามันดูดอากาศเย็นอะเข้าไปในตัวเคส แล้วก็ปล่อยออกมานะ ปล่อยอากาศร้อนออกมาครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู สี่สิบ องศา เย็นมาก การ์ดจอเย็นมากครับ สี่สิบสาม องศา แต่ไม่ควรปรับแบบนี้นะ ถ้าไม่ได้ทำงานหรือว่าเล่นเกมอะไรหนักๆ ปรับให้ default ครับ ปรับเป็น default ให้หมดเลย นอกจากเราจะปรับบางตัวอย่างของ ซี พี ยู หรือว่าของการ์ดจอเท่านั้นเองครับ นั่นแหละ เพื่อเป็นการประหยัดไฟ เสียงพัดลมเบาลงละ ปรับ default ให้หมด โอเค ก็จะประมาณนี้ ต่อไป จะให้มันทำงานอัตโนมัติทำได้ยังไง ก็คือ มาตรงที่คำว่า option นะครับ ให้เราติ๊กตรงที่ run on Windows Startup ติ๊กถูกไว้นะครับ เวลาเรา run Windows ขึ้นมา โปรแกรมนั้นก็จะ run ขึ้นมาด้วยครับ แล้วก็ start minimize ก็ติ๊กถูกด้วยเหมือนกันครับ run ขึ้นมาแล้วโปรแกรมมันก็จะมันก็จะย่อลงไปข้างล่าง แล้วก็ทำงานอัตโนมัติตามที่เราเซตค่าไว้อ่ะก็จะมีประมาณนี้ง่ายๆเลยใช้ง่ายๆเลยโปรแกรมนี้สำหรับอันนี้ใครต้องการให้โชว์หรือไม่ให้โชว์ก็ได้นะถ้าต้องการให้มันโชว์ขึ้นตลอดอย่างเราจะดูอุณหภูมิด้วยเล่นเกมด้วย ก็ติ๊กคลิกขวาแล้วก็ติ๊ก always on top ตรงนี้นะครับ อย่างประมาณเนี้ยเล่นเกมอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะไม่หายไปครับ มันจะอยู่ข้างหน้าตลอดเลยนะฮะถ้าอยากให้มันหายไปก็ติ๊ก always on top ออกนะครับ Opacity คือความความโปร่งแสง ถ้าปรับไป ยี่สิบ อย่างเงี้ย มันก็แทบจะมองไม่ค่อยเห็นครับ ถ้าปรับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเห็นชัดๆเลยตัวเนี้ย ถ้ามันใหญ่เกินไปปรับเป็นลดขนาดลงอีกได้ครับ อ่า แล้วก็สามารถล็อก position and size ก็คือล็อกไม่ให้มันเคลื่อนย้ายได้ ปกติเราสามารถเอาเมาส์ลากเคลื่อนย้าย เพราะว่าบางทีเรา อ่า ลากงานนั่นนี่นะ เรากดล็อกไปเลยครับ ทีเนี้ยเวลาเมาส์ไปโดนมันก็จะไม่เคลื่อนย้ายแล้วนะครับ จะประมาณนี้